เมืองโคราช ประตูเชื่อมต่อปัจจุบันและอนาคตของอีสานและประเทศไทย โคราชเป็นจังหวัดที่มีขนาดพื้นที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ ซึ่งมีพื้นที่มากถึง สิบสองจุดแปด ล้านไร่ โดยเป็นพื้นที่ป่าไม้ สองจุดสาม ล้านไร่ มีภูมิประเทศเป็นพื้นที่ราบสูง ทำให้โคราชนอกจากเป็นหัวเมืองใหญ่ของภาคอีสาน ยังอุดมไปด้วยพื้นที่ป่าไม้ ซึ่งเป็นทรัพยากรท่องเที่ยว และยังเป็นพื้นที่ทางเศรษฐกิจสำคัญแห่งหนึ่งของประเทศ ในส่วนของการลงทุนของภาครัฐ จะพบว่ามีโครงการขนาดใหญ่ ซึ่งเน้นการลงทุนในระบบขนส่ง อาทิ โครงการรถไฟความเร็วสูง กรุงเทพนครราชสีมา มีระยะทางกว่า สองร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตร มีงบลงทุนมากกว่า หนึ่งจุดเจ็ดเก้า แสนล้านบาท และยังมีโครงการพัฒนาถนน เอ็ม หก มอเตอร์เวย์บางปะอิน นครราชสีมา มีระยะทางกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตร เพื่อรองรับการขยายตัวของเศรษฐกิจ และยังมีโครงการพัฒนาพลังงานหมุนเวียน หรือพลังงานทางเลือกของภาครัฐและเอกชน ในงบลงทุนรวมกันกว่าหมื่นล้านบาท จากข้อมูลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จี ดี พี ของจังหวัดพึ่งพาภาคอุตสาหกรรมการผลิต การค้าปลีก ค้าส่ง และเกษตรกรรม ซึ่งมีโรงงานเปิดใหม่มากถึง เจ็ดสิบสาม แห่ง ใช้เงินลงทุนสูงถึง สามพันสามร้อย ล้านบาท สำหรับตลาดที่อยู่อาศัยในจังหวัดนครราชสีมาพบว่ามียอดโอนต่อปีมากกว่า แปดพันแปดร้อย หน่วย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีมูลค่ารวม หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาท ทำให้นครราชสีมามีแนวโน้มในการเติบโตในด้านความต้องการที่อยู่อาศัยที่เพิ่มขึ้น ในส่วนของธุรกิจท่องเที่ยวพบว่า ณ สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนนักท่องเที่ยวกว่า สามจุดสี่เจ็ด ล้านคนต่อปี โดยส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวในประเทศ มีจำนวนโรงแรมทั้งสิ้น เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม แห่ง และจำนวนห้องเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวกว่า สองหมื่นสี่พัน ห้อง ในทางทำเลที่ตั้ง ถือได้ว่าโคราช นอกจากจะเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและการขนส่งของภาคอีสานแล้ว ยังสามารถเป็นศูนย์กลางระดับภูมิภาคในหลายๆด้าน เพื่อเชื่อมโยงเศรษฐกิจ ตลอดจนการขนส่งระหว่างประเทศไทย ประเทศเพื่อนบ้าน เช่น ลาว กัมพูชา และเวียดนาม รวมทั้งจีนอีกด้วย โคราชจึงเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพและน่าลงทุนเป็นอย่างยิ่ง MBKG ขอเสนอสินเชื่อวงเงินไม่เกิน ห้าสิบ ล้านบาท กับผู้ประกอบการหรือเจ้าของที่ดิน ซึ่งมีโฉนดที่ดินในอำเภอเมืองนครราชสีมา และอำเภอปากช่อง ใกล้อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ขั้นต่ำ สิบ ไร่ ด้วยเงื่อนไขดอกเบี้ยพิเศษ สนใจสินเชื่ออสังหา กู้ด่วน กู้ทัน สับสับฟัดฟาด ติดต่อมาตามที่อยู่ด้านล่างได้เลยจ้า